ขยันนะลุงมงคลนะก็กล้ามเป็นมัดเป็นมัดอยู่แน่นะครับ น้องคอฟฟี่นะครับลุงมงคลสวัสดีค่ะรถสปอร์ตลุงไปแอบดูหนูกดไลค์ด้วยเปล่าก็ลืมนะครับนะว่า ฮิวนะครับฟังเพลินนะครับ นะครับไรยูตาโร่นะครับมาจากคุณรถค่านะครับไปวีนาพุ่มนะครับโอ้นะครับแม่วิไลนะครับปูหลนสวัสดีค่ะลุงมงคลหายไปไหนนะครับอยู่จ้าแม่วิไล นะครับ นะครับเมื่อคืนนะลุงมงคลก็เข้าไปดูนะครับช่องแม่แหลมนะครับก็จะช่องดูแม่แหลมได้แม่แหลมก็ลงไปแล้วนะครับแม่แหลมก็บอกว่าจะไปวันจันทร์นะครับ แม่แหลมอยู่ที่ไหนเรียกแม่แหลมมาคุยหน่อยนี่ นะครับแม่แหลมนะไปตั้งเต็นท์รอเลยนะครับหน้าอำเภอนะครับไปตั้งเต็นท์รอเลยลุงมงคลใจร้อนนะครับไลฟ์สดหน้าอำเภอแม่งเลยนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับจันทร์นะครับตื่น 4:30 นั่งรอหน้าอำเภอเลยนะครับ ให้มันรู้สึกรู้สามาไอ้พวกนี้นะครับไอ้หมูตอนนะครับว่า เห็นไหมนะเรื่องนิดๆหน่อยๆนะครับเรื่องนิดๆหน่อยๆนะครับแต่มันทำได้นะครับมันทำได้นะครับทำให้เป็นเรื่องเป็นใหญ่เป็นโตถามว่าจำเลยทำไหมนะครับจำเลยนะทำไหมไม่ได้ทำนะครับนะไอ้พวกนั้นนะครับมันเอาอกเอาใจจำเลยเฉยๆนะครับ เห็นไหมเอาอกเอาใจจำเลยนะครับ มันแย่งแข่งกันเอาหน้าเอาตา นะครับมันแย่งแข่งกันเอาหน้าเอาตาเพราะฉะนั้นนะจำเลยนี่อยู่ข้างนอกไม่ได้นะครับอยู่ข้างนอกนี่ไม่ได้ นะครับถ้าจำเลยอยู่ข้างนอกนี่นะในวันข้างหน้าไม่รู้จะเกิดเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะไอ้พวกนั้นนะมันนะครับมันจะ อะไรอ่ะนะครับเขาเรียกว่ามันจะเอาหน้าเอาตานะครับว่ามันนี่จงรักภักดีนะอะไรอย่างนี้นะครับตายแทนจำเลยได้ติดคุกแทนจำเลยได้อะไรพวกนี้นะครับมันจะทำให้เกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาจำเลยนะครับไปฮ่องกงไวๆนะครับไอ้พวกนี้มันจะได้ไม่แข่งกันเอาหน้าเอาตานะครับได้ข่าวลุงมงคลจากช่องนักตายรีบมาลุงมงคลสู้จับมันนะครับศอกแม่งเลยนะครับว่า พี่นะครับลุงมงคลศอกกลับเตะหำมันเลยนะ นะครับหนูเนี่ยเราเป็นผู้หญิงนะครับถ้าเข้ามาหนูเตะหำมันเลยค่ะนะครับคุณลุมทีวีนะครับคุณครูจุติมาพรนะครับก็ยังชวนหน่อยแล้วลงได้ยินข่าวดีนะครับให้พระคุ้มครองนะครับนะครับครอบครัวนะครับแต่ละก็ครอบครัวน้องนะครับไม่เป็นไรนะครับนะไม่เป็นไรหรอกโอภาส สวัสดีครับลุงมงคลแล้วก็แอดมินทุกท่านนะครับมาให้กำลังใจครับโอภาสทองฉายครับ เมื่อคืนนี้ผมสติแตกนะ <laughs> อิ้วนะครับเอานะแล้วจำเลยกันดูสิครับนะจำเลยนะครับลุงมงคลมามองรู้แล้วนะครับจำเลยเนี่ยมันอะไรอ่ะเขาเรียกว่า ไม่มองดูเงาตัวเองเลยนะครับเห็นไหมล่ะเห็นคนอื่น ได้แบบไหนนะครับเห็นไหมล่ะนะครับเห็นคนอื่นทำได้นะครับตัวเองทำไม่ได้เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าคนไม่สำเนียกตัวเองนะครับเนาะ นะครับเขาเรียกว่าไม่สำเนียกตัวเองนะครับเหมือนคนเราเนี่ยเห็นไหมล่ะทำงานราชการทำงานบริษัทเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีนะครับเขาเรียกว่าเรามีอะไรมีเครดิตนะครับในการกู้เงินกู้ทองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ นะครับไอเราเป็นชาวบ้านเนี่ยเราไม่มีสลิปเงินเดือนจะให้กู้ได้เท่าเขาได้ยังไงมันไม่ได้นะครับ เห็นไหมล่ะเห็นไหม ยังทำงานราชการเขามีสวัสดิการเนี่ยครับเราก็อยากจะมีสวัสดิการเท่าเขาอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้นะครับ มีบัตรคนจนนะครับเนาะได้300 บาททำไมไม่ได้เท่ากับข้าราชการน่ะมันไม่ได้นะครับเพราะสิทธิเรามันไม่เท่าเขานะครับก็เหมือนกับที่เลยนะครับข้างเลยล้ำถนนมาเนี่ยนะครับทำไมนะครับคนอื่นเขาเลยได้บ้านผมเลยไม่ได้นะครับเพราะคนอื่นเขาเนี่ยเขามีนะครับใบนะครับเนี่ยมีเอกสารกำกับนะครับว่าที่ตรงนี้เป็นของใครนะครับชื่ออะไรกว้างกี่วายาวกี่วารวมแล้วมีกี่ตารางวานะครับ น้าแตก็พูดเมื่อคืนแล้วไง นะครับน้าแตก็พูดเมื่อคืนแล้วนะครับที่ตรงบ้านหมู่บ้านเขาเนี่ยนะครับสมัยเมื่อก่อนเป็นถนนเล็กๆนะครับแล้วเขาก็มาขยายมาทีหลังนะครับขยายมาทีหลังชาวบ้านเขาขยับออกไปแล้วนะครับ นะก็เขาขยับออกไปเท่าที่ขยับได้สมัยเมื่อก่อนนะครับ นะครับถามว่าที่ของนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหม นะครับที่ของเขาเนี่ยมันเวนคืนไม่ได้นะครับถ้าหลวงเวนคืนได้เขาเวนคืนตั้งนานแล้วเขามาขอนะครับ เห็นไหมเขาเรียกว่าการขอนะครับ ถ้าเวนคืนได้นะครับเขาเวนคืนตั้งนานเขาหลวงเขามีสิทธิ์นะครับมันดีนไม่มีลุงไอ้จำเลยนะครับต่อยแม่งเลยนะครับโอ้ยนะครับคุณย่าเนี่ยนะครับมันไส้มากนะครับ นะครับลุงมงคลนะครับเอาแล้วครับไม้เท้าย่าหายไปไหนนะครับนะเดี๋ยวคุณย่าจะหาไม้เท้าสามขาสี่ขานะครับเดินไปด่าแม่งให้จำเลยหน่อยนะครับจะท้ามันต่อยหน่อยนะครับลุงมงคลนะครับว่า อิ้วนะ